จับเงื้อ
จับหยัง
จับเงื้อปาก
จับเนื้อปลา
เออเงื้อปาดเนื้อ
อ๋อเนื้อปาด
ปาดเนื้อจับ
ปาดเนื้อ
ยกเนื้อขึ้นก็เอาปาดปาดปาด งางเลือกเสืองางเลือกขึ้น
ถลกเสื้อขึ้นเลยแม่นบ่ยาย
มันยกเสือขึ้นมันก็กังงามงามซึ่งสองขาง
อ๋อ อ๋อ
งวยก็มันแกล้งกึ่งครึ่งอยู่
โอ้ แต่งวดที่ผ่านมานี่ ได้บ่
ได้
ได้จักบาท
ได้15 บาท
ถูกเลขหยัง
ก็35งวดถัดไป
งวดก้อน35งวดว่าเงิน15คือเก้าเงินเก้า
19สึกจากไผแล้ว
ฮะ
ถูกที่เมืองยายอ่อนบอกนำแม่นบ่เออ
เออยายอองบอกงั้นยายอองว่าเงินเก้าเงินเก้าไงอ่ะ
เออ มันก็
ถืกแต่ป่น
คือกระบง
ถูกแต่บน22นั่นน่ะ
22นี่ก็นี่เขาก็คือ22แม่เขาก็คือ 22เขากำอังไม่ให้เกิดมันเหมือนเขามั่งอยู่
มาคู่ อ๋อ เออเฮ็ดแม่นอยู่22 แล้วก็ 91 เนาะเลขคู่
แล้วก็ว่า22 22 เก่าเงินเก่า
ฝันว่าจังไดก่อนเมื่อสักครู่นี่
ฟังว่าอะไรจับเงือปาก
อืม
บางไงหางมาปากเอ็มผู้สาวเออซ้ำอีเหนี่ยมันเปิดเสือขึ้น
ครับ
ก็มันตั้งทั้งสองขางมันนมมันแดงจึงคืนอยู่
โอ้เป็นสาวเลยเนาะ
เป็นสาวบางไงก็ว่าอุ้ยอีนี่ก็มางมงามเอาแค่ว่ามันก็งังเหยียดขาจังสี่มันงังสูงจังสี่เนี่ย
อ๋อ อืม ครับ
เจ้าของปากเหงื่ออยากไปย่างไปถึงมันงังเปิดงมไว้อยู่
อ๋อ
มันก็เลยว่ามันจะเป็นจังไงกามหมูเขาหูแป้นะ
อ๋อเขาแปลว่าจังไดบัดนี้
บางทีบ่ฮู้ว่าเขาย้ายงานบ่อยู่
อ๋อ
เขากังอ่อนบ่อยู่
ยายอ่อน
ยายอ่อนบ่อยู่
ครับ
ก็เลยเพิ่งบ่ฮู้อยากสิแป้อะไร
ก็ว่าจับปลานี่ก็แปดแล้วล่ะ เนาะ
จับเงือจับเงือ
จับหยัง
จับเงือปาก
จับเนื้อปลา
เออเงือปาดเนื้อ
อ๋อเนื้อปาด
ปาดเนื้อจับเนื้อ
ปาดเนื้อ
ยกเนื้อขึ้นก็เอาปาดปาดปาด
อืม
จับมันก็เป็นเกล็ดอย่างนั้น
จับก็เป็นเจ็ด ผมก็นึกว่าแต่จับปลา
บ่
จับเนื้อเอามาปาด
จับเนื้อเอามาปาดแล้วก็อวยไป แล้วเกิดยางไปเห็นเขา ผู้สาวทำอีเหมัน งางเลือกเสืองางเลือกขึ้นไว้จ้ะ
ถลกเสื้อขึ้นเลยแม่นบ่ยาย
มันยกเสือขึ้นมันก็กังงามงามซึ่งสองขาง
อ๋อ อ๋อ
งวยก็มันแกล้งกึ่งครึ่งอยู่
โอ้
ยังไงก็งวยก็อีก็มันแกล้งเอาแค่ว่า
<laughs>
จำบ่ได้หลาย
อ๋อจำ
ฝันหลง
ความฝัน
ฝันคืนที่สาม
อืม
คืนก่อนก็มาเมื่อคืนก็บ่ฟังเออคืนก่อนก็บ่ฟังครั้งคืนที่สามที่สองก็บ่ฟังมาเมื่อคืนก็บ่ฟัง
อืม ฝันคืนในคืนที่สาม
คืน
แต่จำได้รับพ่อคร่าวๆบ่
ก็จับเลยจำเลยก็ทำงานเอง
อืม แต่เจ้าของตีความฝันบ่เป็น
บ่
บ่ ต้องให้คนอื่นตีความฝันให้
เขางานเราหัวแป้
อืม แต่ว่าจับนี่ก็ ว่า5กับ7เนาะ
งานจังหวะ
เออเพื่อคนได้เบิ่งคลิปนี้นี่ให้เขาคอมเมนต์เอาเนาะ คอมเมนต์ข้างล่างบอกว่าฝันได้ตัวใดฝันแบบนี้ เนาะ
มันก็เขียนเรียกว่า เขียนเรียกมักซื่อๆ
เขียนเลขมักซื่อๆ
ว่าก็เคยซื้อคือก็ง่ายไงบางงานก็คือได้15 บาท
ครับ แต่งวดที่ผ่านมานี่ ได้บ่
ได้
ได้จักบาท
ได้15 บาท
ถูกเลขหยัง
ก็35งวดถัดไป
งวดก้อน35งวดว่าเงิน15คือเก้าเงินเก้า
19สึกจากไผแล้ว
ฮะ
ถูกที่เมืองยายอ่อนบอกนำแม่นบ่
เออยายอองบอกงั้นยายอองว่าเงินเก้าเงินเก้าไงอ่ะ
เออ มันก็แต่1929บ่ยายอ่อนบ่ถูกเด้
ยายอองอ่ะยายอองอ่ะ แล้วคืออีหยังมึงอ่ะ
บ่ถูกคำว่าเพิ่นผมไปถามว่าบ่ถูกบ่ได้ซื้อ
เออยายอองบ่คือบ่ได้ซื้อ
เออเพิ่นบ่มาไอ้เพิ่นว่ามันออกไปดุแล้ว19
มันไอ้นี่ก็คือ
บ่
แม่เขาก็คือครึ่งมงครึ่งอย่างมันบ่อ่ะแม่มึงคือก็อย่างอ่ะ
ถืกแต่ป่น
คือกระบง
ถึกแต่บน22นั่นน่ะ
22นี่ก็นี่เขาก็คือ22แม่เขาก็คือ 22เขากำลังมาให้เด็กมันเหมือนเขามั่งอยู่
มาคู่ อ๋อ เออเฮ็ดแม่นอยู่22แล้วก็ 91
แล้วก็ว่า 22 22เก่ามันก็
เนาะเลขคู่
เขาหงังมันก็
9119เนาะ แต่เพิ่นบ่ถือบ่มักเพิ่นไปเอาบัก
เออมันบ่มัก
2 29บักหลาย <laughs> ว่าเลขมันออกไปแล้ว 91เนี่ยว่าซั่น
เจ้าของก็เจ้าของมักอ่างอีหยังว่างางก็แม่งมาออกก็งางอู้ไกหลายก็คือเสียงให้มึงเจ้าไงอ่ะ
ออก 29บ่ อ๋อ
มันใจง่ายอยู่
เดี๋ยวทางแรงเพิ่นสิมาอีก
หาเพื่อนสัมผัสเพื่อนไหลอยู่
เพิ่นกำลังโศกหญ้าอยู่เนี่ยอยู่นาโอ้ยร้อนก็ร้อน <laughs> เฮ้ยบ่ไหวบ่ไหวขอกลับก่อนว่าซั่นเออมาถามยายใบก่อนแหละ ว่างๆเดี๋ยวจะมาใหม่เนาะ
เราให้ไปแล้วเว้ยเจ้าไง
เราเฮ็ดไว้แล้วแล้วว่า
เออ
เราเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวว่าอื่นไปนำกันเนาะ เมื่อยข้อยก็เมื่อย
ก็เราเฮ็ดก็ว่าเราเฮ็ดคือก็เราบ่คือ
โสแดด เออนั่นแหละ
เราบ่คือ เราไปซื้อก็เออ
เฮ็ดเลขถูกบ่ซื้อ
บ่เราไปซื้อก็เอองวดได้งวดงานกับเขาไง
กับผมไปถามอยู่เมื่อกี้เพิ่นซื้อ29บักอย่างหนักเลยว่า9 19นี่เห็นว่าโอ้ยมันออกแล้วนะมันออกดุแล้วก็บ่เอาพุ่นน่ะ22ก็บ่ได้ซื้อ นี่ โอ้ยคนบ่มีดวงเฮ็ดถูกก็บ่เข้า เฮ้ยเฮ็ดถูกก็บ่ซื้อ
เราเฮ็ดคือของเราทุกงวดกันอ่ะ
เออ
เลขสามก็อ่าง เอกใบคือสามก็แล้วก็อ่าง
อืม
เจ้าของซื้อใบคือแบบไหนวะ
ครับ
เบิ่งก่อน
ไผ
มันก็ซื้อก็การขับไงคือใบคือ
อืม
ซื้อน้ำมูเขาก็คง
ถือกว่า
นี่ซื้องวดนี่นะ
งวดนี้ซื้อแล้วแม่นบ่เนี่ย
ซื้อแล้ว
ให้เบิ่ง ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เก็บไว้
อ๋อ553เอ๊ะเลขสวยอยู่เลยนะ
533
533หมอ553ด้วยนี่
เออ5 5 5 3
5 5 5 5 3
ก็เอียง
ก็9 9 2 3
923ซื้อน้ำเงินมั้ย
9 2 3
ซื้อไปแล้วก็
อ๋อ
53ก็ซื้อ2 23ก็ซื้อ
23ก็ซื้อเรียบร้อย นี่ เด็กมีเงิน ตามซื้อของยายใบ ของเลขตัวนี้ครับนี่ เพิ่นซื้อแล้ว
มันก็แม่งแล้ว23กับ53เนาะ
เรียบร้อย หืม
53 23มันก็คือ ไปแล้วคือไปแล้ว
หมานเด้อยายบัดนี้
เออ
เออ เมื่อย
มันว่ามันก็ยังจะซื้อตลอด
เนาะ
บ่ได้ซื้อให้เขาแล้ว
เอามาเงินแบบนี้ตลอดอะเขาไง
เอาสรุปของเลขยายใบ เลขยายใบนะครับ เมื่อสักครู่นี้ยาย ใบก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ5326 5986 23
เลือกเสือคือมันจะเป็นพันเกลียวอ่ะ
เนาะ
พันเกลียว งานก็มันคือก็ไกกับเลือกเสือคือ มักบักก็อะไรอย่างนั้นหัน
เนาะ
ซักแม่หวยไก่กึ่งมักอ่ะ
โอ้ย
มันไก่คือง่ายๆกับเขาไก่คือ
เออ
แต่พวกนั้นบ่ได้นะคือก็ละ9 บาท 10 บาท
ซื้อบัวหลายแล้วซื้อแค่นั้นแหละ
คือพ่อไก่ข้าวหมากข้าวปูพ่อไก่ยัง
เนาะ
ไก่ยุงน้ำมู
หมากผู้นี่แพงบ่
เออ
ฮะ
หน่วย5 บาท
บ่
เออ
หมากผู้นี่บ่
หมาก
หมากนี่ละหน่วยละ5 บาท
เออ
หมากอ่อนนี่หน่วยจักบาท
หน่วยละ5งะ
หน่วย5 บาท
เกี่ยว งางเขียวงางเขียวตรงนี้
อืม